ทำไมด่านต้องคืนชีพ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายใต้การนำของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีนโยบายให้จัดตั้งจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ และเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ สำหรับการตั้งจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์จะมีหนังสือขออนุมัติตั้งจุดตรวจโดยผู้บังคับการผู้ดูแลพื้นที่ และมีการลงข้อมูลในระบบการจัดทำแผนการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร Traffic Police Checkpoint Control หรือ TPCC เพื่อประโยชน์ในการควบคุมการปฏิบัติ และการตรวจสอบของผู้บังคับบัญชา โดยเมื่อท่านขับรถเข้ามายังจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ท่านจะพบกับป้ายแสดงจุดตรวจที่ระบุยศ ชื่อสกุล ของหัวหน้าประจำจุดตรวจ หมายเลขโทรศัพท์ของผู้บังคับการที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้น ซึ่งท่านสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่มิชอบได้ หรือผ่านทางสายด่วนหมายเลข 1599 ซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำด่านจะตรวจสอบเบื้องต้นด้วยความสุภาพ และถูกต้องตามหลักการปฏิบัติ หากผู้ขับขี่มีพฤติกรรมอันควรสงสัยที่จะกระทำความผิด หรือมีการตรวจสอบเบื้องต้น แสดงให้เห็นว่าผู้ขับขี่อาจจะมีอาการเมาสุราขณะขับรถจริง เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเชิญให้ผู้ขับขี่ขับรถเข้าไปยังจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์แบบยืนยันผล เพื่อดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดในขั้นตอนต่อไป เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญท่านมายังจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แบบยืนยันผล ก่อนทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยเครื่องตรวจวัดที่ได้มาตรฐาน และได้การรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะอธิบายขั้นตอนการตรวจวัด และแนะนำข้อกฎหมายให้ท่านทราบก่อนทุกครั้ง แล้วจึงนำเครื่องเป่าให้ท่านทดสอบ หลังจากทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตำรวจจะแจ้งผลการตรวจวัดให้ท่านทราบ ในกรณีผู้ขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย แต่หากผลการตรวจวัดไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมอบเอกสารผลการตรวจให้ท่านเก็บไว้เป็นหลักฐาน เพื่อใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ณจุดตรวจอื่นต่อไป ซึ่งในการปฏิบัติหน้าที่ทุกขั้นตอน เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีกล้องบันทึกข้อมูลภาพเคลื่อนไหว ชนิดติดตัวหรือหมวกนิรภัย และมีกล้องบันทึกภาพเคลื่อนไหวภาพรวมในจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่มีแสงสว่างเพียงพอ เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ได้ในภายหลัง เมื่อเสร็จสิ้นการตั้งจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หัวหน้าจุดตรวจจะต้องรวบรวมข้อมูลผลการปฏิบัติและรายงานผลการตรวจแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ทั้งหมดที่พิมพ์จากเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์และผลการจับกุมดำเนินคดีเมาแล้วขับเสนอหัวหน้าสถานีตำรวจในวันถัดไปเพื่อป้องกันการทุจริตหรือการเรียกรับสินบนของเจ้าหน้าที่ และมีการจัดทำระบบเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ยังสถานีตำรวจเพื่อให้ประชาชนหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางคดีสามารถขอตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเป้าหมายให้การตั้งจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์มีความโปร่งใสตรวจสอบได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้และเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้ใช้เส้นทางอย่างสูงสุดต่อไป ขอบคุณครับ